อ่ะมึงไปตีปูนต่อไปมึงเป้าหมายมึงคือสนับเดี๋ยวรอกาชามาเดี๋ยวกูขึ้นให้ตอนนี้มึงไปเตรียมสนับหาขึ้นรอสนับไปเลย
ผมรับของไว้ครับ
เออ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวน้องจริงนะครับมีค่าตัวน้อง ผมคิดค่าตัว ไอเวท3 ล้าน 3 ล้านน่าจะน้อยไป5 ล้านแล้วกัน5 ล้าน ค่าตัวไอเวท5 ล้านจ่ายให้ไอเวท5 ล้าน <coughs> เฮ้ยกูไปด้วย
ได้แหละบ๊อบ
เฮ้ยกูไปด้วย
ได้แหละบ๊อบ
เฮ้ยกูไปด้วย
มีอาแปด ให้ไปอยู่ให้ไปขับอยู่
เชี่ย งานใหญ่ไรสัตว์ ไอ้เหี้ยเซน ไอ้เหี้ย เซนแม่งขอดูกระเจียวผมไอ้สัตว์ เหี้ย มึงว่าไงวะ แม่งขอดูกระเจียวกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยเซนไอ้สัตว์ แม่งเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
22 เดือน
49มัดยางด้วยไอ้สัตว์ ไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร มีปัญหานิดหน่อยเซนแค่ปรึกษาเฉยนิดหน่อยไม่มีอะไรแค่ปรึกษา นิดหน่อยนิดหน่อย มันเป็นแผนอะมันมาถามนู่นนี่นั่น ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ
คันอื่นไม่มีไฟแต่เดี๋ยวคันนี้มีไฟจัด
ไฟมาจัด
เอ้ยเนี่ยวันหนึ่งโอ้เอ้ยเนี่ยป้านี่โน เฮ้ยมึง
พี่ไม่มีใครแลก
ถ้าผมใส่อยู่คนเดียวรู้เลยนะว่าผมวิ่งไปไหน
เฮ้ยมึงพาเด็กใหม่ไปทำสัญญาด้วยนะไอ้ล้างตูดอะไอ้ไทยมึงพาไอ้ล้างตูดไปทำสัญญาด้วย
สัญญา
แก๊งไง
อ๋อได้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแรกเสร็จแล้วเหรอแค่เนี้ย
ใช่เสร็จแล้วครับเพราะว่า FFC โคอิตีครับ RGR นอนครับ
RGR นอน
RGR นอนมา
เฮ้ยแล้วกูไอ้สัตว์ เฮีย
ลุงแม่คันนี้ก็ได้ไป
คันนี้ละไป คันนี้ละ
ลุงไปนั่งหน้าก็ได้ลุง
ไปเอากูจะนั่งหลัง
นั่งหน้าดีกว่า
เพื่อ
นั่งหน้ามัน วิวมันดีกว่าครับนั่งหลังมันบังครับ นั่งหน้ามันบัง
ไอ้บางมีคนมาขอซื้อแม็กลาเรนกู64ไอ้24 ล้านว่ะไอ้สัตว์ มึงว่าไงวะบาง
เอาละครับลุง
มีคนมาขอซื้อแม็กกู24 ล้าน
คุ้มไหมล่ะลุง
ไม่คุ้ม มาลอง feel ป่ะ
ตอนนั้นลุง
มาลอง feel ป่ะ
โอ้วันนั้นผมก็ไปแถวบ้านลุงมา
มึงก็บอกสิมาลอง feel ได้ มึงจะเบื่อ35เลยไหม มึงจะไปรู้ว่ามึงจะเบื่อแลมโบด้วย มึงจะรู้เลยว่ารถที่ดีมันเป็นยังไงอ่ะ
ผมจะได้35 นิสโม่
โอ้
แกนเทอริสโม่มาแล้วอยาก
ไอ้เหี้ย
มึงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลุง
มึงไปซื้อพี่ตูนดิมันมีขายอยู่24 ล้านอ่ะ
ไม่เห็น
นี่ไงลุงอยู่นี่เซิร์ฟ
ว่าไง
แล้วเซิร์ฟลุงอยู่บ้านแล้ว
ไอ้เซิร์ฟว่าไง
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันมา เดินมา
สลิปให้ลุงขึ้นนะสลิปขึ้นรถให้ลุงขึ้นดิ
ผมถามอะไรอย่างครับลุง
บ้า
สัญญาอะไรครับ
สัญญาแก๊งตาถาวรไงควายเอ้ย
ไอ้เซิร์ฟเห็นไหมกูรับรู้แล้วเนี่ยมึงก็พูดให้กูสับสนแล้วกูก็โดนเนี่ยเซิร์ฟ
เซิร์ฟให้ลุงขึ้นเบาะข้างเลย
สอนนี้เซิร์ฟสอนหน่อย
สอนดิเซิร์ฟสอน
ลุกขึ้นเลย
เฮ้ยกางเกงไม่ได้นะบางกางเกง
อุ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อ่ะแล้วกูขึ้นเอามึงทำกูอีกได้ปะ เฮ้ย
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะมึงทำไงอ่ะ ทำไงสอนหน่อยดิ มีใครรู้ปะ
ยาตาย
ตัวเคเปล่า
ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอกตอนนี้เริ่มรู้แล้วเรามาเล่นกัน
เดี๋ยวลองดิลองดิลองดิ
อ้าว
ไม่มันต้องกดมากดรัวได้ป่าวะ อะไร
อ้าว อ้าวไม่เป็นไรเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่เห็นเป็นไรมึงลองนั่งเฉยๆเดี๋ยวกูลองทำดิมึงลองนั่งเฉยๆเดี๋ยวมึงลองนั่งเฉยๆเดี๋ยวมึงต้องต่อยเดี๋ยว
อ้าวอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย
อ๋อ มันคือเฮียอะไรอะ
จังหวะ ไม่ตกก็ลง
ถีบลงรถอะพี่
ไอ้เหี้ยโคตรเฮียเลยอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อารมณ์แบบเราเอามันขึ้นรถมาแล้วแบบเราล็อกรถอยู่อะลงแล้วเราผลักมันลงกันตอนอยู่กับเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีว่ะไอ้สัตว์
เซิร์ฟลองล็อกรถแล้วลองเตะดูดิว่าได้ไหม
ได้หมด
อ๋อ
แล้วก็อันนี้มันบอกมันไม่ขยับ auto นะต้องเปลี่ยนปุ่มกันเอาเองนะเปลี่ยนบอกกันเอาเอง
มีเมนูเปิด
กดยังไงกดยังไงกดยังไง
โอเคครับคุณลุง ลุงไม่เปลี่ยนบอกคุณลุงก็กดโอเค
ใช่มันจะไม่ไหลไปฝั่งคนขับให้เองแล้วครับ
ต้องเติมน้ำมัน
ถ้าจะไหลถ้าจะไหลต้องกด M ค้าง
ตอนนี้เขาแก้ใหม่หมดเลยพี่คือถ้าสมมติว่าคนเหม่อนั่งอยู่เบาะคนนั่งอ่ะคือสามารถซ่อมได้เลยคือไม่ต้องมีใครลง
อ้าวทำไมกูเปลี่ยนไม่ได้อ่ะทำไมกูเปลี่ยนไม่ได้กดแล้วกดไปเบาะด้านซ้ายแล้ว
เบาะแรกคือ
เลือกแล้ว
ครับลุงบนซ้ายเบาะแรกคือบนซ้าย
หลังด้านหลังกูไม่ได้อ่ะ ไปหลังไม่ได้อ่ะ
มันนั่งสองครับ
อ๋อ โอเค เออกูก็เลย
มีสองเบาะ
หัวจะปวด
พี่พิงพี่พิง
ไอสัตว์เอ้ยเฮีย อย่าเฮียเลย เจ๋ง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 
เขาให้ใส่ผ้าอ้อมด้วยใช่ไหมครับ
ใครวะ
นี่ไงครับลุง
พระอ้อมเฮียอะไรไม่ต้องใส่สัตว์
อันนี้เขามาเป็นนักรบเลยเหรอ
เออเขามาเป็นนักรบ
ซามูนะ
แก๊งละสล็อตเต็มยังครับลุงเต็มแล้วใช่ไหม
สล็อตว่าง 2ตอนนี้
แล้วหลังเที่ยงคืนลุงจะมาไหม
ทำไมมีอะไร
เดี๋ยวเอาคนมาทดสอบฝีมือ
มันมีอะไรอะ
มันมีซื้อเบรกกับปืนบวก5
ซื้อเบรกบวก5ปากดีไหมล่ะ
ต้องลองดูอะลุง
ถ้ามึงเอามาแบบไอแบรี่ได้อะเดี๋ยวกูรับ
โอเคหลังเที่ยงคืนนะลุง
เดี๋ยวดูก่อน
เงียบๆอย่างกูอย่าเอามานะเว้ย
ได้เลย
ไม่เขาไปโกนหัวด้วยนะจะได้เหมือนแบ
เงียบจริงเพื่อนช่วงนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะไม่เป็นไรนะ เอาให้ คนหลับในที่อยู่เนี่ย
เฮ้ยหลังนี้คืนมีงานแก๊งมีอะไรปะ
มีธนาคารครับ
ธนาคารกี่โมง
ตีหนึ่งครับ
อ๋อตีหนึ่ง
5ครับ
โอเค
ลุ้นนะเนาะแบบโดนชุดเดียวตายได้เลยเนาะเกมเฮียนะเนาะ
เฮ้ยธนาคารตีหนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะไปพักก็พักวันพรุ่งนี้ต้องมาตรงเวลานะเว้ยวันเนี้ยวันสุดท้ายแล้วนะเว้ยที่มึงจะได้พักแล้ววันพรุ่งนี้ห้ามพักนะไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อนวันพรุ่งนี้ห้ามพัก
พักได้ยัน5 โมง
ใครยังไม่มีรถไปเคลียร์
วันพรุ่งนี้ต้องมา standby 6 โมงเช้าเอ้ย6 โมงเย็นเลย6 โมงเย็น
โอเคครับ ได้
อย่าลืมไปเคลียร์เรื่องรถตัวเองด้วย
ลุงบอก standby 6 โมงเย็นก็คือ
6 โมงเย็นก็รวมตัวทำอะไรกันได้เสร็จเอาของเอาเฮียอะไรนู่นนี่นั่นได้เสร็จ
เริ่มตี 2 ทุ่มนะย้ำอีกครั้งนะเริ่มตี
2 ทุ่ม ขึ้นจักรพรรดิเราขาด2 คนนะเว้ยเรามี38ไอ้เหี้ยเราขาด2ยูเป็ดกับไอ้ทากะ น่าจะเอาทากะออกเดี๋ยวพี่ตูนน่าจะมาแทน
ชัวร์ยักอันเนี้ยพี่ตูนอ่ะ
เดี๋ยวถามพี่ตูนอีกทีหนึ่งว่าพี่ตูนยังไง
ช่วยก็ดีอ่ะ9
พรุ่งนี้ผมน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่แต่ว่าผมเตรียมไว้ทุกอย่าง
ทันอยู่แล้วไม่เป็นไรเราตี 2 ทุ่ม
เกาะมีกันใครมีน้อยเนี่ยเกาะใครมีน้อยบ้างเกาะไหนใคร
น่าจะไม่มีนะ
ต้อง200 ตัวขึ้นนะใคร100 ตัวบอกดิ
ล่าสุดเราเพิ่งแจกเกาะคนละ200 ตัวไปครับคุณลุง
โอเคโอเค
ได้ครับ support
แล้วใครยังไม่ได้บ้างอ่ะยังเหลือกล่องอยู่ที่ผมอยู่นะ
บอกได้นะใครไม่ได้อะบอกนะเว้ยมันต้องมี200 ตัวนี่200 ตัวนี่ 2-3 ไฟก็หมดแล้วนะเว้ยต้องขยับขึ้นไป 3-4 แล้ว
ผมมี500ครับ
เออต้องเยอะๆ ใครอ่ะใครยกมืออ่ะ
อาตี๋ไม่มีเหรอ
ไอเวสเหรอ
เวส
ไอเวสมีไม่มีเกาะเวส
มีครับ
มีเท่าไหร่
มีอยู่800ครับ
โอ้โหไอสัตว์
460,000
อันนี้ใครจะเอากระสุน
ผม
พี่ผม
ไอเวทมีอาวุธอะไรแล้วไอเวทอะ
เฮ้ยอยากได้กระสุนอยากได้กระสุน
ไอเวทมาดิดิ
ให้แล้วพี่ เขาขาย
พี่ซื้อตุนพี่พี่ตี
มึงมีอาวุธอะไร
ผมเพิ่งตีปืนบวก60วันนี้ครับ
อ่ะมึงไปตีปืนต่อไปมึงเป้าหมายมึงคือสนับเดี๋ยวรอกาชามาเดี๋ยวกูขึ้นให้ตอนนี้มึงไปเตรียมสนับหาขึ้นรอสนับไปเลย
ผมรับของไปครับ
เออ แต่รอกาชามาอีกเดือนนึงอะเดือน2 เดือนป่าวะเดือนที่เท่าไหร่หรอวะ
ประมาณ2 เดือนครับลุง
โหไอสัตว์นานซะด้วยไอ้เหี้ย
ชอบเปิดบอลด้วยเหรอ
นานซะด้วย
เรื่องอะไร
น่ารัก น่ารักอยู่แล้วอะไอ้เหี้ยจะให้ทำไง ดูมันทำตัวดิไอ้เหี้ยไม่รักก็แปลกไอ้สัตว์ ดูมันทำตัวดิไอ้เหี้ยไม่รักก็แปลกปะวะ ไอ้เหี้ย อ่ะจริงไหมล่ะอ่ะพวกมึงไม่รักมันไง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เออ ผมจะบอกให้นะคนอย่างไอ้เหี้ยเวทอ่ะจะไปที่ไหนก็ได้นะเว้ย เชื่อปะคนอย่างไอ้เวทหรือว่าหลายๆคนในแก๊งอ่ะจะไปที่ไหนก็ได้นะเว้ยแต่บางคนก็เลือกอยู่ที่นี่แม้กระทั่งจะโดนด่าโดนเยอะเหี้ยอะไรขนาดไหนก็ยังอยู่ ยิ่งไอ้เวทเนี่ยมีแต่คนอยากได้เชื่อผมดิ
มันมีสาวดิได้ข่าวมามันมีสาว
แต่ถ้าใครอยากได้ตัวน้องจริงนะครับมีค่าตัวน้อง ผมคิดค่าตัว ไอเวท3 ล้าน ผมคิดค่าตัวไอเวท3 ล้านให้ตังค์ให้เวทเลย3 ล้าน3 ล้านน่าจะน้อยไป5 ล้านแล้วกัน5 ล้าน ค่าตัวไอเวท5 ล้านจ่ายให้เวท5 ล้าน ให้เงินร้องไปเลย5 ล้าน แล้วให้เวทไปเลย OC สิสัตว์ OC 5 ล้าน ให้น้องไปเลย5 ล้าน ถ้าเวทไม่เอาก็แล้วแต่เวทไง <laughs> ถ้าเวทไม่เอาก็แล้วแต่เวทแต่ว่าถ้าน้องได้เงินผมก็ยินดีกับน้องด้วยเข้าใจปะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ได้เงินนู่นนี่นั่นก็ยินดีกับน้อง
ผมดิ
ลองพี่มิตรแกบ้านนะได้ ถ้าเป็นพี่มิตรผมยิ่งยินดีเลย แต่จะเวทจะไปหรือเปล่านะ
ธนาคารพี่ตี
ธนาคารตีหนึ่ง
อีกแล้วโลพีร้อยตอนนี้เกิดไม่ได้เลยกูชอบมันนะ
เซิร์ฟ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 
ใช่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 เลย
ไปไหน ไปไหนนะ
ดักเกอร์วะ
เอาไปเลยเหรอ
ไม่ก็วันพรุ่งนี้เราไม่ได้เล่นแล้วนะ ได้เล่นอีกทีนึงก็ตี 3ตี 4นะไอ้เหี้ย
ทิ้งตัวใช่ไหม
พรุ่งนี้ไฟหนักนะ
ไป
เออ สวัสดีดักเกอร์สวัสดีดักเกอร์นะ วันพรุ่งนี้ไอ้นี่แล้ว วันนี้ผมกลับไม่มาด้วยเพราะว่าผมไม่นี่ไง ผมไม่สบาย ครับ แต่ว่าก็จะมีเล่นเกมดักเกอร์อยู่ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรา run ยาวแล้ววันพรุ่งนี้ run ยาววันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไลเกอร์เสร็จผมก็น่าจะล่ออินเวดไม่ก็ โคอิต่อผมจะเรียงเลยครับผมจะเรียงไลเกอร์ถ้าสมมติได้ตีนะไลเกอร์ต่อไปก็อินเวดอินเวดเสร็จโคอิโคอิเสร็จเอแซ อันนี้ผมพูดไปเลยนะ หัวล้างคอรอเลย หัวล้างคอรอเลยครับ จะ run เลยจะ run เลย คัดคนเดี๋ยวรอธนาคารตีหนึ่งไงธนาคารตีหนึ่งผมเข้ามาเล่น ธนาคารตีหนึ่งผมเข้ามาเล่นครับ ธนาคารตีหนึ่งผมเข้ามาเล่น ก็เล่นเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวธนาคารมาก็เข้าไปธนาคาร กิจกรรมแก๊งเราต้องไม่พลาดครับเข้ามาเล่น
Sound resumed.
แล้วทีมเราอีกคนนึงอะ
หาก่อนพี่
เนิร์ดอะ
ไอเนิร์ดมันบอกว่าวันนี้มันไม่อยู่อ่ะ
ใช่หรอ
พี่ลองถามดิว่าแชทมีใครเล่นบาทปะ แชทพี่อ่ะ
เราแชทกูเหรอ ไอตีไงเฮียน้องไอ้บังคับไอตีมาเล่น
ลองเล่นดิเก็บอกเขาดิวันเดียววันสุดท้ายแล้วก็จะไม่เล่นแล้วผมว่าเขาเล่น
โป๊กเดี๋ยว
วันนี้วันเดียวอ่ะ
บอกมันดิ บอกมันดิว่า
พี่เต๋
วันเดียวดิ
ฟังพี่เอสอะเขาอาจจะเล่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วพี่เขาอยากเล่นกับพี่
เกมอื่น
ไม่เหมือนไม่บอกสาเหตุก่อนว่าทำไมถึงไม่เล่นบอกสาเหตุก่อนได้ปะ
มันไม่หนุก
เพราะพวกกูนำมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
เพราะพี่เล่นซับหรือเปล่ามันเลยไม่หนุกอ่ะ
มันไม่หนุก
พี่ลองเล่นตัวฆ่าดิ
มันช้ามันทุกอย่างมันช้าไปหมด
ช้าอะไร
ยังไงนะ
มันช้าไงมันไม่ได้แบบวิ่งวิ่งไปวืดวืดวัดวัดอะไรเงี้ย พี่รู้ว่า GTA ตอนนี้มันกลายเป็น Call of Duty ได้แล้วนะพี่ พี่รู้ว่าพี่ดูพี่ต้องเห็นเซิร์ฟที่น้องเล่นอ่ะ ของฝรั่งอ่ะ มันเป็น Call of Duty ได้แล้วอ่ะ
ทีมต้องการซับแต่เหมือนพี่ติจะไม่มีใจ ถ้าไม่มีซับแบบพี่ติไอเตอร์ก็เหนื่อย
เอาแหละ
ไม่ก็พี่มาเล่นซับให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ใช่
ไม่เอา เกมอื่นกูเล่น เลือกเกมอื่นมาเลย
เขาเบียร์เขาอยากเล่น
อยากเล่น
พี่น้องมีเกมหนึ่งอะน้องมีเกมหนึ่ง
ไม่อยากเล่นเกมนี้
พี่ห้ามอ่านแชทอะเอาปะพี่ไก่เซิร์กอะน้องทำไก่ออนไว้ประมาณ1ชั่วโมง22อะพี่ไก่เซิร์กเอาปะ
อยากเล่นเกมนี้
ไม่เอา ก็บอกว่าไปเล่นอีกเกมหนึ่ง
อยากเล่นเกมนี้ตี
ไม่เอา พี่อย่าดื้อดิพี่
ก็บอกอยู่ว่าอยากเล่นเกมนี้
ก็มีเกมมาให้เล่นเนี่ย โอ้โห หาเกมมาให้เล่นก็ไม่เล่น
ทำไมก็หลังจากไทเกอร์ได้ไหมล่ะเกมนั้นน่ะ
ไม่เอา ก็ถ้าเลิกวันนี้ก็เลิกเลย ก็ไม่ต้องเล่นเลย เลิกมาเลย
ไปพี่เอสผมว่าพี่กับผมต้องผจญภัยกันสองคนแล้ว
มีเกมให้เล่น2คน เดี๋ยวจะนั่งดูด้วย
ไม่เอา
โคตรมาเอา
เกอร์เนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยห่วย ไม่เปิดใจเหี้ยสักอย่าง
ผมใส่เซตวอร์มก่อนนะพี่
กูไม่ได้วอร์มมาดิ
เซตแบบว่าเซตไม่ได้เซตใหญ่มากอ่ะ แต่ก็ใหญ่อยู่
กูใส่เซตเต็มคาราเบลอ่ะ
โอ้โห จริงไหมเนี่ย เอาเซตเต็มเลยเหรอสองคนนะ
ไม่แล้วอีกคนนึงอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรตี
อะไรอ่ะ
อีกคนนึงนี่ไงผมเจอ
ไอ้จุกไง
เออไอ้จุกมาซับด้วย
โอ้ไอเหม็นนั่นเหรอ
เออมันเล่นตลอด
ช่างละ
นี่ไงพี่พันธุ์พอจะมีสักคนหนึ่งที่มาซับที่ผมพี่พันธุ์
ครับ
นี่ไง
เฮ้ยคุณเอ็มน้องชายเอ็ม
ไอ้จูมึงมาเล่นเนี่ยตี้มันขาดหนึ่ง
ไม่เอาไม่เล่นจะไปเล่นไฟกากอยู่ fivem ตอนเนี้ย
fivem นี่อะไร
ไปฝึกวอร์โซนไฟพวกมาดี
โอเค
ช่วยหรอกจุกเอ้ย
อะไรพี่
เดี๋ยวนี้ไม้ม่วงใช้ไม่ได้แล้วจุก
fivem อะนะ
เออ
แล้วพี่ชายผมอ่ะ
อะไรนะ
พี่จะมาเล่นกับน้องได้ไหม
เออพี่รันก็เล่นกับพี่เอเดผมเห็นพี่
เล่นตัวเดียวไอ้นี่กับผมก็ได้พี่สองตัว
พี่เล่นบาทได้
มาเดี๋ยวพี่ชายผม
เอามาเดี๋ยว
มาเล่นกับพี่มิตรดีกว่า
อาที
ทีเนี้ย
อะไรอ่ะ
เชี่ยเงินหมดสัตว์
ไอ้เหี้ยมันเป็นแค่ป้ายเฉยไอ้สัตว์
โอ้ยถ้าผมมีพี่พัดผมใส่เซ็ต
เธอบอกว่าเธอไม่ชอบเด็กอับซ้ำชั้น
ถ้าผมมีพี่พัดน่ะผมใส่เซ็ตบ้าเซ็ตบอยนะ
น้องใจเย็น
เขาบอกว่าพี่พันเป็นตัวบั๊กของได้นะเกอร์นี่เขาลืนมา
พูดไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
ใส่เซ็ตบ้าเลยกันนั่นน่ะ
พี่วันมีจีให้น้องบ้างไหมพี่
อะไรนะไม่ค่อยมีส่วนมากกูซื้อแบบพวกแบบออบิวเก็บอะไรเงี้ย
ผมก็ซื้อเนี่ยพี่ดูดิไม่มีตังค์เลยเนี่ยตังค์หมดเกลี้ยงเลย
แล้วตีอะตีไม่เอาแล้วหรอ
ตีไม่เอาแล้ว
ลองตีไม่เอาอะไรก็แค่ก็เปลี่ยนเกมเขายังไม่เปลี่ยนเกมเล่นกันเลยเล่นเด็กเกมเล่นได้3 คนน่ะโอ้อะไรก็ไม่รู้แล้วบอกตีไม่เอางงมากเลย
ก็เลยจุกไปซ้อมแล้วไม่ตีไม่เอา
เกมมันควรจะเล่น
เอางี้ดีกว่าพี่ตีผมกับพี่เอสไม่ทำให้พี่อยู่ถึงตี 5ไม่ได้อะแค่นั้นแหละ
อะไร
ใช่ไหมล่ะ
คืออะไร อย่าไปช้าอ่อนเยี่ยเซอร์ไอ้ควายเยี่ยดิ
นอกจากหมอคนนั้นน่ะ
ทรงปัญญาอ่อนจัด
ถ้ามึงไม่ได้นะเขาไปตี 3ไม่มาแล้วพี่ตีอะ
เออ
นัดเขาไว้ต้องนัดเขาไว้อะเหมือนหมอที่เขานัดเขาอะ
จริงจุก
เนี่ย
ไม่เป็นไรบอกเป็นอย่างดอกพี่ตีผมเข้าใจเสมอแหละ
เป็นอย่างดอก
พี่ไปหาหมาปอโลมาเถอะ
หมาปอโลมาคือที่เราวะ
ไอหมอปะหมอโลมาหมอปอโลมา
บ้านพ่อมึงอะ
พี่ก็ไปขับรถพี่ก็ไปโชว์พี่ก็
พูดถูกอะ
ไม่พี่ก็ไปขับรถโชว์ความเร็วให้เขาดูแหละพี่ผมคงไม่เล่นเกมพี่แล้วแหละถ้าพี่ไม่เล่นกับผม
โยงอากินะจุกว่าแล้วมึงว่าแล้วนี่ไอ้แข่งจนไอ้ด้วยอายกูบอกเลย
อายอยู่แล้วดิไอ้เหี้ยสติอะ
ความสัมพันธ์เขาอากิน่าพี่เลือกเลยพี่กัน
ไอ้โค้งนี้เพื่อเธออะ speedrun ตึงๆอะอากิน่า
เฮ้ยติอยู่ไอ้ติอะ
งานการก็ไม่ทำ
ไม่โดนเลย
ครับ
ร้านชื่ออะไรพี่ตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะลุง
ทีวี14โอ้ยพี่จะใส่ perk ได้อีก perk นะพี่เอส
ไอ้เชี่ยมีใครจีมาแบบว่าให้กูสักหน่อยวะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เชี่ยไม่มีตังค์
อาการหนักนะ
มีเซตโหดปะเนี่ยพี่
เซตโหดโหดสัตว์เลยอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
มึงก็ว่าพี่กูเกินไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ผมพี่ตีพี่แบนมาเลยแล้วพี่ที่เจอมาละมันมีบอกว่ามันถึงฤดูกิ้งก่าผสมพันธุ์แล้ว ไอ้เหี้ยดูมันพูดดิ โอ้เหี้ยว่าแรงจัดเลยอ่ะ
พูดงี้ ใครรักกันใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยเนี่ยดูกูเยอะไอ้สัตว์มันพูดอย่างเงี้ยได้อ่ะ
กิ้งก่าผสมพันธุ์ไอ้สัตว์
ดูกูเยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาเงี้ยเอางี้ดีกว่าไอ้จุกถ้าเอาหมวยไม่เดินงานให้เราก็ได้เรากลับมากูพูดแค่นั้นแหละ
อย่าเป็นยาอ่อนไอ้เหี้ย
มันก็งามเมื่อตั๋วพัก
พี่อยากโดน FBI ลงใช่ไหมพี่อยากโดน FBI ลงมือใช่ไหม